เธอบอกให้ใจและรู้แอะ
มรดกตกทอดครับมารับมรดกตกทอด
อะไรวะ
มารับมรดกตกทอดพี่บิ๊ก
เดี๋ยวเราค่อยมาเอารถเราไปเอาไอ้นี่ก่อน มาไอ้นี่ขึ้นรถไป
ตึกแดงนะลุง
เออ
ทุกอย่าง เต้ยเป็นอะไรโทรมา ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหเลโก้ซัง ลุงเบิกก่อนเปล่า
เบิกเลยครับเบิกเลยผมเบิกไม่ได้
ลุงล่าต่อป่ะวันนี้
ไม่รู้ หลอกถามเหรอพนม
เพื่อน
ไอตีมาเอารถด้วย
เล่นขอดูไอ้รถไอ้นั่นหน่อยดิไอ้เรื่องอะไรวะ ไอ้สี่ล้ออ่ะสี่ประตูอ่ะเออรถบันเจิดอ่ะ ด้วยครับ
เอาคันนั้นไปด้วยไอโจเอาคันนั้นไปคันนั้นไปด้านซ้ายอ่ะขึ้นมา
ลำเบิด
ขึ้นมาไอพิง
นิดนึงลุงขอเคลียร์รถแป๊บ
เก็บไม่ได้เมื่อกี้ลืมเก็บตังค์แล้ว
รีบขึ้นมาไอพิงเดี๋ยวช้าไป
เป็นไงพี่รถแรงปะ
คันไหนวะ
532ที่ได้มา
โอ้โหเลี้ยวโคตรสุด
ใช่ปะ
เออรถตำรวจอ่ะ
ต้องได้ลองงานละต้องได้ลองงาน
สุดจริงสุดจริง เดี๋ยวต้องไปลองกับตำรวจก่อน เดี๋ยวตำรวจเขาอัปเกรดรถแรงเข้ามาแล้วอ่ะ แต่เสียดาย
อัปเกรดแล้วเหรอพี่
แต่เสียดาย RX7 อ่ะ
โอ้แต่ตำรวจเขาได้ไปอ่ะ
เฮ้ยกูลืมโรลส์รอยไอ้เหี้ยเอ้ย ขอวาร์ปลงมาแล้วกัน โรลส์รอย
แก๊งเราเลยอ่ะ มี3 คันอีโว1
นี่รถ
คัน
อ๋อรถกาชาด้วย
อ่ะ มาครบยังวะขาดใคร บอยพิงเร็วๆไม่มีเวลา
รถทหารเนี่ยเนาะ
น่ากลัวนะเวลาไล่จี้ด้านหลังอ่ะกูบอกเลย
โอ้โหสุดอ่ะดุนะ
โอ้ยสัตว์เดินชนกูอีก
ดูล้อดิอย่าไปเปลี่ยนล้อเลยนะ
โหล้อสุด
ล้ออย่าง
ยังดุเลยอ่ะ
เร็วๆบ่อยพิงเร็วๆอย่าทำอะไรอย่างอื่นมาก่อนเลย
โอ้ดูคอนโซลดิงานโคตรดีอ่ะ
ไอ้จุกอ่ะ
รถลุงไปขับเล่นน่ะ
ไอ้จุกไม่อยู่
รถลุงไปขับเล่นน่ะดูดิ
โทรบอกมันได้ถ้ามันยังไม่เอาคืนกูจะไล่มันออกจากแก๊งตอนนี้เลย กูบอกแล้วว่าอย่าขับรถ
นี่ไงไอโยอย่าขับเล่นลุงบอกแล้ว
มันดูดิดูเอาไปจอดมั่วเลยอ่ะมันจอดผิดรูปด้วยดูดิ
ให้ผมจะกลับมาจอดให้
ดูด้วยเขาจอดไว้ตรงไหน
ไอ้สมอยู่ไหนโอเคตอนนี้กูจะให้ไอ้สมเลือกก่อน
ครับพี่
ในเนี้ย ทุกคันเลย เลือกได้คันหนึ่ง ยกเว้น R32 ของกู สมเลือกได้คันหนึ่ง
ไม่ถึงคืออะไรเลือกถ่ายรูปใช่ไหม
เฮ้ยเลือกรถได้คันหนึ่ง ในเนี้ย
คันไหนก็ได้พี่
ให้จริงเหรอ
ผมเอาคันไหนเพราะว่าผมก็
สองคันนี้ห้ามสองคันนี้ห้าม กูจองสองคันนี้ และที่เหลือมึงเอาเลยมึงอยากได้คันไหน
เหรอครับ อีโวน้องไม่ใช่เหรออีโวเซิร์ฟไม่ใช่เหรอครับ
มึงก็ต้องคุยกันอะแต่ว่าสิทธิ์มึงคือกูให้มึงก่อนคนแรกเพราะว่าเงินมึงเป็นคนหา นับจากผลงานในแก๊ง กูนับจากผลงานคนที่สร้างผลงานที่ดีที่สุดในนี้ ง่าย
ๆนี่ผมเอา80 โลคันนี้พี่เอาทำงาน
แน่ใจ ไม่เอาใจที่อยากได้เอาใจที่อยากได้
คันอื่นผมก็ไม่ได้ขับผมขับ80
เลโก้ที่อะไรก็มี
เอาไปทำอะไรพี่ขับไปแบบนั้นน่ะโอ้โหดูดิ หัวเหลืองเลยมันก็ตามผมแล้วนะ
ยาวคันนี้แน่ใจ
นี่ผมเอาคันนี้ครับผมเอาคันนี้
ปักน้อยซะด้วย
โอเค
ผมเอาคันนี้ครับลุง อาจจะไม่ถึงผมเหรอโทษที
ต่อไปตี
อะไร
ตามมึง
ให้น้องๆเลย
ไม่ มัน
ไม่ได้ใช้
กูไม่กูให้คนผลงานดีกูไอ้นี่คำสั่งเด็ดขาดไปเลือกคันนึง
โดนเออแล้วเอออีกยังเอา อีกเหรอไอ้ Xerx นี่อุ้มนี่
ไม่
ลือ
ให้มึง
รู้เป็นผู้นำ
ผลงานผู้นำไง มึงคุมน้องๆอ่ะเลือกคันนึง
โคตรกดดันเลยแม่ง คันนี้ไม่ดีเลยใช่ไหม
คันไหนไม่รู้
คันนู้น
คันไหนอ่ะ
โคตรห่วยเลยใช่ไหม
ไม่รู้
โกอยู่
ไม่รู้
เดี๋ยวนี่คือไม่ค่อยดีแน่
มึงก็เลือกเอาเศษเนี่ยมีให้เลือกเนี่ย
เน้นเนี่ย FK8
ครบหรือเปล่าวะเนี่ย
ถึงมันจะแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยแต่ครบคัน
บอกว่า เขาเป็นอะไรกับเลโก้
แล้วตีจะเอาเลโก้เหรอ
เขาพัวพันกับคันนี้มากเลยนะเขาเนี่ย เขาพัวพันไม่หยุด
โอเคตีเลโก้
เอาคันนี้ให้ Xerx แล้วพี่เอาคันนี้
เดี๋ยวให้ดอกไป
อยาก
ไม่แล้วพี่อยากได้ผมได้แต่ผมไปขับคันน้องผมก็ได้
คันนี้ครับคันนี้ลุง
พี่อยากได้อะไร
เอา Xerx ไปเลือก
โอ้โหไม่คิดเลยลุงไม่ใช่อยากคันนู้น เอ้ยแป๊บนึงถามก่อนไอ้หนวดอยากได้คันไหน
เอาเลยเอาเลยเลือกเลย
มาอยากได้คันไหน
ไปหมด
อยากได้อีโวเปล่า
R32
ขับเขาข้าขับคันนั้นได้อันดับสอง
ครูมานี่แป๊บนึงครูจะเอาเก็บ GTO ไว้หรือว่าครูจะใช้ R
ผมว่าคันนั้นลง
ไปยืนดิไปยืนดิ
GTO หรือ R32
เอาคืนได้ไงแลกรถไปแล้ว
อ๋อเอาไปแล้วใช่ไหมให้เขาไปแล้วใช่ไหม
ต่อไปไอพิงค์ไอแจ็ค
ไปแล้ว
จริงๆก็ไม่ได้อยากให้
ไอพิงค์
GTO มันก็
ว่าไง
ไก่แจ็ค
เอาเลย
เลือกก่อนเลยครับ
พิงค์เลือกก่อน
นี่มันดีไหม
โรโซลอยดีกว่า แต่คันนั้นก็ดีแล้วแต่เอาที่ชอบโอ้โหมึงเอาซีวิกกูเหรอ เฮ้ยซีวิกกูไม่ใช่อะไรกูขับมา
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่คันนี้ครับ
เอาพี่ว่าคันนั้นเหรอ
ประมูลมาเหรอคันนี้เพิ่งประมูล
นานแล้ว
นานแล้วนานแล้วสี่ประตูอ่ะ พิงเอาคันนั้นเหรอ มึงเอาคันนั้นเหรอ
มันเหลืออยู่แค่นี้ลุง
โรโซลอยไง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแจ็คคันนี้
งั้นรอบหน้าเดี๋ยวกูให้สิทธิ์มึงคันนึงถ้ามึงยาวคันเนี้ยกูให้มึงคนแรกรอบหน้าโอเคนะ โอเค ไปแจ็ค
โดยได้ขนาดบ้าง
เอาเลยแจ็คเลย ไหนก็ได้ผมอ่ะ
มันซีวิกมันของผมผมขับมา
เอาไปว่าไปโก้สาว
ซีวิกมันขับมา ซีวิกไม่ได้
ไม่ซีเรียสอยู่แล้วแจ็คเอาเลย
เฮ้ยพิงค์มึงไม่มีนีออนเนี่ยกูยกนีออนให้ก็ได้นะมึงจะเอานีออนหรือคันนั้น มีนีออนยัง
ไม่มี
มึงจะเอานีออนหรือคันนั้นกูให้เลือก
ก็ดี
โอเคเอานีออนไป แจ็คตามมึงเอาคันไหน
เอาเลยเอาเลย
ขับได้หมดเลยทุกคันอ่ะ
มึงก็เลือกสิมึงก่อนมึงเลือกก่อน เลือกอะไร
เยอะโรลส์รอยดีกว่าเยอะ
เอารถที่ให้พวกเนี้ยเอาตูนนั่งได้ปะ
ไม่ได้
โอ้ไอ้หนวด ได้ยินเปล่า
ไอ้นวลเร็ว
แต่ผมขอลองขับคันนี้หน่อยได้ไหม
ก็โดนจับบอกเลย
ได้เท่อย่างเดียวใช่ไหมพี่
ๆก็หล่อ
ได้เท่อย่างเดียว
จริงคันเนี้ย
โก้
ยังดีนะเท่อยู่นะ
แต่ตูนขึ้นไม่ได้นะ ตูนขึ้นไม่ได้นะ
คือ ต้องบอกไว้ก่อนรถแก๊งต้องให้ขึ้นเฉพาะแก๊งเท่านั้นเด้เราประมูลมาเราเหนื่อยแทบตายมึงจะให้คนอื่นขึ้นเพื่อ อะไรป่ะ มันเป็นรถแก๊งของเรา
ขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเป็นศพอ่ะ
ใช่เป็นศพอะขึ้นได้ใช่ มันเป็นรถแก๊งที่พวกเราแบบ กฎมันศักดิ์สิทธิ์อ่ะไอ้เหี้ย เข้าใจป่ะมันเป็นรถทำงานอ่ะมึงแอคก็ได้ให้เขายืนบนหลังคารถก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
เกาะล้อก็ได้
ครับเอาคันนี้ก็ได้ครับ
รอ
ขึ้นไปขึ้นดีไอ้หน่วยชอบไอ้หนวดขึ้นไปถ่ายรูปแล้วถูกแชะ โอ้หล่อสุด
ตอนนี้เหลือโรลส์รอยตอนนี้ก็มีไอ้จุกกับไอ้โจป่ะที่ยังขาด ใครคนวะ ครบแล้วเนาะเหลือจุกกับไอ้โจ ใช่ป่ะ
ครับครับใช่
เบนซ์น่ะเบนซ์ไม่มีใครเอาเลย
เบนซ์อยู่คันไหนอ่ะ
จริงๆจริงๆผมอยากได้กระบะนะแต่ว่าไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวเอาผลิตกุญแจแป๊บนึง
เออขอกุญแจด้วยลุง ครับ แม็ก888ว่ะเย็ดเข้ทะเบียนโคตรสวย
เดี๋ยวพิงค์นีออนแป๊บนึงนะ ไอ้คันนี้ไอ้คันพวกนี้มึงไปบอกเอ็กเอา
คันพวกนี้เหรอครับ
คันพวกนี้มึงไปบอกเอ็ก
คันนี้สีดำนะ
คันนี้สีดำสวย
หน่อยนะ
ไปแยกย้าย เสียดายกลัวมอไซค์มาให้มึงไม่ได้ตีไอ้เหี้ย ว่าจะเอามอเบียมาให้มึง
ถ้ามี BF 400อ่ะบนเขาอ่ะได้นะ
ใช่กูเอาเสียดายไงเอามาไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไม่ขายตอนแรกกูตัดสินใจช้าไปไอ้เหี้ย
ลองคันนี้แล้วกัน อยาก
นี่เขาเบิกมามะลุงได้
ไม่ขึ้นไม่ได้วะ นี่ผมไม่ได้เบิกแต่อยากลอง ได้
นะนี่เอาคันไหนไปนะ
อ้าว
ไม่อยากลองคันนี้แต่มันขึ้นไม่ได้ ลุงให้นีออน ทำไมอ่ะ
โจผมรอให้เลือกพร้อมจุกครับเพราะว่ามันเหลือรถประมูลแค่คันเดียวผมเลยยังไม่เอาให้มัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าให้โจไปจุกไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียใจครับผมว่ารอให้เลือกพร้อมจุกแทน เพราะโจเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวมันจะเกิดการลำเอียงกันครับผมเลยยังไม่ให้เลือกผมเลยให้เลือกพร้อมจุก เพราะมันเหลือไม่กี่คันผมอาจจะเอารถในคลังผมเอาไปให้มันแทนที่มีอยู่ เดี๋ยวให้มันเล่นเกมเป่ายิงฉุบกัน หรือว่าเดี๋ยวหาเกมอะไรให้มันเล่นเอาแต่ตอนนี้กูเครียดเรื่องล้อรถกูอยู่เนี่ยไอสัตว์ กูเครียดเรื่องล้อรถกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย เอ็กล้อรถกูอ่ะ
เดี๋ยวลองไปลองดูให้แป๊บนึงไปลองดูร้านให้
ไปด้วยเฮ้ยรถกูยังไม่ได้เลย รถประมูลอ่ะ
รถ80 โล80 โลรถ
แปดของกู R32 ของกู R32
เก็บรถนะ
R32 เลข9
โอเค
โอ้ยทะเบียนมึงไม่เปลี่ยนให้ด้วยเหรอไอสัตว์
อ๋อไม่เปลี่ยนไม่ใช่หรอ
อ้าวมึงไม่บอกอ่ะกูจะเอาทะเบียน
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วไงอ่ะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ใช้ไปก่อน
หลอลองเอ็ก
พิงอยู่ไหนวะ พิงมาเอารถ
เลข30ไม่ต้องเบิกมาก็ได้ลุง
เฮ้ยรถมันยังไม่กูไม่ได้ผลิตกุญแจเดต้องรอไอ้เนี่ยรถมันสภาพเละหน่อยนะ เฮ้ยกูนี่กูเปลี่ยนนีออนตัวเองเหรอวะ
ลุงโดนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กูเปลี่ยนนีออนตัวเอง หรือเปล่าใช่ดิ
โดนป่ะเนี่ยล้อออฟโรดเลยเนี่ย <laughs> ลุงจะไปลุยเขาที่ไหนนะคันเนี่ย
กูเปลี่ยนจะบูไปเชี่ยเอ้ย ไปร้านมือสองเลยพิงไปร้านมือสองเลยสัตว์
โอน
ไม่ หยิบกุญแจได้ลุง
ไม่กุญแจกูต้องผลิตมันรออยู่รอกี่นาทีวะเนี่ยดูก่อน รอ1 นาที1 นาที1 นาทีไป แต่งรถก็ได้ไปแต่งรถก็ได้แต่งรถ
ไปแต่งรถคันนู้นก่อน
ไม่เอาคันนี้ไปด้วย
น้ำสองเลย คันนี้ก่อนกันแหละ